วันโกนวันพระมีความสำคัญต่อจิตวิญญาณมาก เคยรู้ไหมวันโกนวันพระ มีความสำคัญต่อจิตวิญญาณมาก พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ชัดเจน ชาวพุทธไม่ควรตกข่าวอย่างยิ่ง ในวันพระตลอดเวลา1 เดือน ตั้งแต่ข้างแรมจนถึงข้างขึ้น15 ค่ำ1 เดือน มีอะไรเกิดขึ้นในวันนี้ ถ้ามนุษย์ทำความดี ก็จะถูกเจ้าที่เขตบันทึกไว้ในแผ่นลานทอง แล้วเจ้าหน้าที่ในแต่ละเขต ก็จะรวบรวมแผ่นทอง ไปให้อากาศเทวา เพื่อรวมบัญชีไปให้หัวหน้าอากาศเทวา แล้วรวบรวมไว้ ให้ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ แล้วนำไปถวายท้าวสักกะเทวราช หรือพระอินทร์เพื่อรายงาน ท้าวสักกะเทวราชก็ทำการประชุมคณะกรรมการ เพื่อรายงานในวันโกนหรือวันพระ1 วัน วาระการประชุมนี้มี2 วาระคือ 1. เรื่องราวของดาวดึงส์ 2. เรื่องราวของท้าวจตุโลกบาลที่เอาบัญชีมารายงาน เทวดาบางเหล่า ดำรงชีวิตด้วยความประมาท เมื่อสิ้นบุญผล แห่งความประมาทวิบากกรรมเก่า จึงส่งผลให้ไปเกิดเป็นเปรตและอสุรกายก็มีตามกำลังบาป บางก็ไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มี เพราะฉะนั้นท้าวสักกะเทวราช ท่านจึงสอนเอาไว้ว่า อย่าดำเนินชีวิตด้วยความประมาท ให้ฉลาดในการดำเนินชีวิตให้ถูกต้อง แล้วก็สั่งสมบุญด้วยการเจริญพุทธานุสติ แล้วก็ไปที่จุฬามณีเทวดาบางเหล่าด้วยดำรงชีวิตด้วยความประมาท เมื่อเธอสิ้นบุญด้วยผลอันเหลือจากกุศลกรรมในอดีต ทำให้มาบังเกิดเป็นมนุษย์ เทวดาบางเหล่าไม่ประมาท มีทิพยสมบัติมาก มีการอันเป็นทิพย์ที่ประณีตแต่ไม่มัวเมา มันเพิ่มเติมกุศลกรรม ด้วยการไปนมัสการพระจุลามณี หลังจากที่ฟังธรรมในสุธรรมสภาเสร็จแล้ว เมื่อเธอหมดบุญหมดสิ้นอายุขัยในภพนั้นแล้ว จะกลับมาจุติในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อีก หรือไปเกิดในสวรรค์ชั้นที่สูงขึ้นไปตามกำลังบุญ สรุปว่าเป็นการย้ำให้เทวดา ไม่ประมาทให้เจริญพุทธานุสติอยู่เสมอ หลังจากท้าวสักกะให้โอวาทเสร็จ เวลาค่ำของโลกมนุษย์ ท้าวสักกะจะประกาศให้แก่เทวดา ที่มาประชุมที่สุธรรมเทวสภาว่า ในช่วงเวลาในวันที่ผ่านมานี่คือวันพระ หมู่มนุษย์ทำบุญ บางพวกก็ดูแลบิดามารดา บางพวกก็ทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา มีจำนวนมากน้อยเพียงใด หรือทำกุศลกรรมอะไรต่างๆเป็นต้น คือจะประกาศในช่วงพระจันทร์ขึ้นในเมืองมนุษย์ จะประกาศถึงมนุษย์และหมู่มนุษย์ว่า พวกไหนที่ทำบุญใหญ่ให้เทวดาทั้งหลาย ได้อนุโมทนากัน ถ้าช่วงใดที่มนุษย์สร้างบุญน้อย เทวดาที่ดาวดึงส์ก็จะคุยกันในหมู่เทวดาว่า สวรรค์คงจะว่าง นรกคงจะแน่น หากมนุษย์ประมาทในการดำเนินชีวิต หากช่วงใดที่มนุษย์ที่ทำบุญมีจำนวนมาก เทวดาที่ดาวดึงส์ก็จะดีใจ รัศมีกายก็จะแพรวพราวทีเดียว จะปรารภว่า ในอนาคตสวรรค์คงจะเนืองแน่น นรกคงจะว่างอย่างแน่นอนเลย ในยมโลก วันพระก็จะหยุดพักทรมานสัตว์นรก ในช่วงเวลาที่ตรงกับวันพระขึ้น15 ค่ำคือวันพักในยมโลก แต่ในมหานรกไม่ได้พัก อุตสาธานรกก็ไม่ได้พัก ในช่วงคืนเดือนวันเพ็ญ เจ้าหน้าที่ยมโลกก็จะหยุดทันทรมานสัตว์นรก จะยืนดูเฉยๆ เจ้าหน้าที่บางพวกที่คบกะ ก็จะกลับไปพักที่จาตุมหาราชิกา แล้วก็จะมีผลัดใหม่เข้ามา พวกที่ยังไม่หมดกะ ก็จะยืนดูยืนเฝ้าสัตว์นรกไม่ให้หนีไปไหน สัตว์นรกก็จะหมดแรงนอนอยู่กับพื้น บางพวกที่อยู่ในหม้อทองแดง ไฟก็จะไม่ลุกไม่ไหม้ แต่น้ำในหม้อยังร้อนอยู่ แต่ลดลงมาหน่อย เหมือนไฟในเตาโลกมนุษย์ที่พอดับไฟน้ำก็ยังร้อนอยู่ แต่ไม่เดือดพล่าน บางพวกก็ขึ้นมาอยู่บนปากหม้อได้ พวกที่กำลังปีนต้นงิ้ว ต้นงิ้วนี้ไม่มีในมหานรก จะมีแต่ในยมโลก ต้นงิ้วในวันพระหนามงิ้วจะหดกลับเข้าไป สัตว์นรกก็จะมีโอกาสลงมานอนพักอยู่กับพื้น บางพวกก็ร้องครวญครางร้องขอความเห็นใจ เจ้าหน้าที่ที่ในยมโลกจะหยุดพักในวันพระ ส่วนเจ้าหน้าที่ที่แปลงร่างเป็นสุนัขปากเหล็ก อีกาปากเหล็ก ก็จะกลับคืนสู่ร่างเดิมที่เป็นกุมภัณฑ์ แต่เจ้าหน้าที่ที่ใกล้จะหมดกรรมจากที่เป็นเจ้าหน้าที่ ก็จะไม่ค่อยมีอารมณ์อยากทำโทษสัตว์นรกสักเท่าใด ก็จะปลอบสัตว์นรกเช่น อดทนหน่อยนะ แต่พอเลยวันพระไป ก็จะเริ่มทันทรมานกันต่อไปตามปกติ ถ้าโชคดีญาติที่อยู่เมืองมนุษย์ อุทิศบุญมาให้ ก็จะพ้นกรรมเร็วขึ้น ทีนี้เรามาดูในส่วนของผู้พิพากษาคือพญายมราช พอถึงวันพระใหญ่หรือวันเพ็ญ ท่านก็จะพักการพิพากษา บางท่านหมดกะก็จะไปพักที่จาตุมหาราชิกา แล้วก็จะมามีพญายมราชชุดใหม่ มาเปลี่ยนรับหน้าที่แทน พวกที่ยังไม่หมดกะก็มีโอกาสพัก แล้วก็อาจจะไปทานอาหารทิพย์ตามกำลังบุญของตน โดยส่วนใหญ่อาหารจะเป็นเนื้อสดๆ เป็นของสดๆของคาวๆ ถ้าหากญาติทำบุญให้ โดยอุทิศแบบเจาะจง สัตว์นรกในยมโลกก็จะได้รับบุญนั้น พอพ้นวันพระแรม1ค่ำ ถ้าหากสัตว์นรกหมดกรรม ก็จะพามาที่โรงพิพากษาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อรับรู้ในบุญที่ญาติอุทิศมาให้ แล้วจะส่งไปเกิดตามกำลังบุญ ไม่เคยรู้ก็ได้รู้แล้ว ตักตวงบุญ ตักตวงบาปเลือกเอาเด้อ อัศจรรย์วันพระ วันที่ท้าวจตุมหาราช และเทวดาบริวาร ลงมาตรวจโลกมนุษย์ ปรากฏในพระไตรปิฎก ใครทำความดีถูกบันทึกชื่อในแผ่นทอง วันพระเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วันธรรมสวนะหรือวันอุโบสถ เป็นวันแห่งการถือศีลฟังธรรม ประกอบคุณงามความดีในคติพุทธ โดยในเดือนหนึ่งจะมีวันพระอยู่ทั้งหมด 4 วัน ได้แก่วันขึ้น 8 ค่ำ ขึ้น 15 ค่ำ แรม 8 ค่ำ แรม 15 ค่ำ หรือแรม 14 ค่ำในเดือนขาด วันพระจึงเป็นวันพิเศษในทางพระพุทธศาสนา ในสมัยก่อนหากถึงวันพระ พุทธศาสนิกชนก็มักจะเดินทางไปที่วัด เพื่อฟังพระธรรมเทศนา จวบจนในปัจจุบัน พุทธศาสนิกชนก็ยังคงให้ความสำคัญกับวันพระ หลายคนถือเอาวันพระเป็นวันของการถือศีล เป็นวันทำบุญใส่บาตร และอื่นๆอีกมาก โดยอีกหนึ่งความสำคัญของวันพระ ซึ่งปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มที่ 20 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 12 อังคุตตรนิกาย เอกทุกะติกานิบาต ราชสูตรที่ 1 วันพระคือเป็นวันที่ท้าวจตุมหาราชและเทวดาบริวาร ลงมาตรวจโลกมนุษย์ เพื่อดูว่ามนุษย์ผู้ใดได้ทำความดี แล้วก็จะจดชื่อสกุลในแผ่นทองคำ นำไปถวายแด่คณะเทวดาในชั้นดาวดึงส์ ดังที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงตรัสถึงเรื่องดังกล่าวไว้ในราชสูตรที่หนึ่งดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในดีทีที่8ของปัก เทวดาผู้เป็นบริวารของท้าวจาตุมหาราช ย่อมเที่ยวตรวจดูโลกนี้ว่า ในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดาเกื้อกูลแก่บิดาเกื้อกูลแก่สมณะเกื้อกูลแก่พราหมณ์อ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในสกุลอธิษฐานอุโบสถปฏิบัติทำบุญ มีอยู่มากแลหรือ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในดิถีที่14ของปัก พวกโอรสของท้าวจาตุมหาราช ย่อมเที่ยวตรวจดูโลกนี้ว่า ในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดาทำบุญมีอยู่มากแลหรือ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในวันอุโบสถ15ค่ำนั้นท้าวจาตุมหาราช ย่อมเที่ยวตรวจดูโลกนี้ด้วยตนเองทีเดียวว่า ในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดาเกื้อกูลแก่บิดาเกื้อกูลแก่สมณะเกื้อกูลแก่พราหมณ์อ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในสกุล อธิษฐานอุโบสถปฏิบัติทำบุญ มีอยู่มากแลหรือ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดาปฏิบัติทำบุญมีอยู่น้อย ท้าวจาตุมหาราช ย่อมบอกถึงเหตุที่กล่าวมานั้น แก่พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ซึ่งมาประชุมกันอยู่ณสุธรรมาสภาว่า ดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลาย ในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดาปฏิบัติทำบุญมีน้อย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ย่อมพากันเสียใจ ว่าดูก่อนผู้เจริญทั้งหลายกายทิพย์จักเสื่อมหายอสุรกายจักเต็มบริบูรณ์ดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ถ้าในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดา ปฏิบัติทำบุญมีอยู่มากท้าวจาตุมหาราช ย่อมบอกถึงเหตุที่กล่าวมานั้นแก่พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ซึ่งมาประชุมกันณสุทันมาสภาว่า ดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลาย ในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดาเกื้อกูลแก่บิดาเกื้อกูลแก่สมณะเกื้อกูลแก่พราหมณ์อ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในสกุลอธิษฐานอุโบสถปฏิบัติทำบุญ มีอยู่มากแล เพราะเหตุนั้นพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ย่อมพากันดีใจ ว่าดูก่อนผู้เจริญทั้งหลาย กายทิพย์จักเต็มบริบูรณ์ อสุรกายจักเสื่อมสูญ ในอรรถกาอรรถกถาปฐมราชสูตรที่ 7 ได้อธิบายเพิ่มเติมโดยขอสรุปใจความสำคัญดังนี้คือ ในวัน8 ค่ำ ท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์ ทรงบัญชาให้ท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ท่องเที่ยวไปยังโลกมนุษย์ แล้วจดชื่อสกุลของมนุษย์ที่ทำบุญประกอบคุณงามความดี ท้าวมหาราชทั้งสี่ ได้รับบัญชา แล้วจึงทรงใช้บริวารของท่าน คือเหล่าอำมาตย์ของพระองค์ ไปแทนอำมาตย์เหล่านี้ ก็จะเขียนชื่อสกุลของมนุษย์ ที่ได้ประกอบคุณงามความดีลงในแผ่นทอง จากนั้นจึงนำมาถวาย แก่ท้าวจตุมหาราช ต่อมาคือในวัน14 ค่ำ บุตรของท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ ก็จะลงมาตรวจโลกมนุษย์ โดยถือแผ่นทองคำจดชื่อ และสกุลของผู้ประกอบคุณงามความดีเช่นเดิม ในวัน15 ค่ำซึ่งเป็นวันอุโบสถ ท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ท่านจะลงมาตรวจโลกมนุษย์ด้วยตนเอง โดยจดชื่อคนที่ทำบุญลงในแผ่นทองคำ เมื่อท้าวมหาราชท่านทราบ ว่าเวลานี้มนุษย์ทำบุญมากหรือน้อย ท่านก็จะจดชื่อในแผ่นทอง นำไปถวายแด่คณะเทวดาชั้นดาวดึงส์ซึ่งมาประชุมกันณสุธรรมาสภาว่า หากรายชื่อมนุษย์ที่ทำบุญมีน้อยกว่าบาป เหล่าเทวดาก็จะเสียใจ เนื่องจากเห็นว่าจะไม่มีเทวดาใหม่ๆ จะมาเกิดบนเทวโลก แต่ในอบายภูมิจะมากไปด้วยผู้ที่ประพฤติตนไม่ดี ขณะเดียวกันหากดูรายชื่อแล้ว มนุษย์ทำบุญมีมากกว่าทำบาป เหล่าเทวดาก็จะดีใจ เพราะต่อไปจะมีเทวดาหน้าใหม่ๆมาเกิด ส่วนพวกที่เกิดในอบายภูมิก็จะลดลง โดยพระสูตรนี้จึงเป็นสิ่งเตือนใจ เป็นกำลังใจให้ผู้ทำความดี เชื่อมั่นว่าการทำความดีนั้น แม้มนุษย์ด้วยกันจะมองไม่เห็น แต่เทวดาเห็นแน่นอนค่ะ สำหรับท้าวจตุมหาราช หรือท้าวจตุโลกบาล คือเทพผู้เป็นใหญ่สี่องค์ คุ้มครองรักษาทั้งสี่ทิศ ในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง ส่วนดาวดึงส์เป็นสวรรค์ชั้นที่สอง สวรรค์มีทั้งหมด6ชั้น โดยสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จะมีพระอินทร์ปกครองดูแลอยู่ นับได้ว่าสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา หรือสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง เป็นสวรรค์ที่อยู่ใกล้ชิดกับโลกมนุษย์มากที่สุด จึงเป็นเหตุให้ท้าวจตุมหาราช หรือท้าวจตุโลกบาล ต้องปกครองดูแล คอยสอดส่องโลกมนุษย์ด้วยนั่นเอง ท้าวจตุมหาราชที่ปกครองรักษาทั้งสี่ทิศ ในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ได้แก่ 1. ท้าวทัตตรัฐะ เป็นเทวดาผู้ปกครองอยู่ทางทิศตะวันออกของเขาสิเนรุ โดยปกครองคนทันวิทยาธรกุมพันธ์ในทุกระดับชั้น 2. ท้าววิรุณหก เป็นเทวดาผู้ปกครองอยู่ทางทิศใต้ของเขาสิเนรุ โดยปกครองดูแลครุฑเทวดา ภูมิเทวา รุกขเทวา อากาศเทวา ในทุกระดับชั้น 3. ท้าววิรูปักษ์ เป็นเทวดาผู้ปกครองอยู่ทางทิศตะวันตกของเขาสิเนรุ โดยปกครองดูแลพญานาคในทุกระดับชั้น 4. ท้าวเวสสุวรรณ เป็นเทวดาผู้ปกครองอยู่ทางทิศเหนือของเขาสิเนรุ โดยทำหน้าที่ในการปกครองดูแลยักษ์ในทุกระดับชั้น และยังปกครองเหล่าบรรดาพูดผีปีศาจอีกด้วย